สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะจากแม่มีนบุรีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ต้องงวดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องแนวทางของคุณแม่มีนบุรีนะคะเข้าโตตัดเลนค่ะคุณแม่เราให้มา172แล้วก็182เข้าตัดเลน21นะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะมาครบรางของคุณแม่เนี่ยเรามี1มี2แต่ว่าคุณแม่เราบ่ได้จับคู่ให้พี่น้องคะแต่ว่ามาครบรางเนี่ย มาทั้ง1ทั้ง2นะคะพี่น้องเอามื้อนี้ค่ะแนวทางต่องวดของคุณแม่มีนบุรีนะคะสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะเบิ่งแล้วรวยและ FC
จ้า
จ้าจ้า
อ๋อ FC เพิ่นก็ถามว่าอันตามแนวทางอันแม่มีนบุรีเด้อมาแล้วไปเนาะว่าซั่นเพิ่นถามแต่เมื่อวานนี่เด้แม่นิด
จ้า จ้า โอ้ โอ้ อืมให้อยู่บนไปคือไปลงล่างเนาะ ที่ว่าแม่บอกว่าไอ้หยังก็127 172ให้ตัดเล่นหกหางน่ะที่เพื่อนแม่เพิ่นมาเฮ็ดใส่กับของแม่น่ะ
อ๋อ
เออเพิ่นตัดเล่นหกหางนั่นเพิ่นได้อยู่เพิ่นว่าหักไปลงล่างเพิ่นเลยได้น้อยเพิ่นว่า
อืมโอ้ผู้นี้เพิ่นได้ทุกงวดเนาะแม่นิด
เออ 12 จ้าจ้าแล้วก็อีหยังมาครบล่างบ่เพิ่นว่าน่ะ ของแม่น่ะบ่ได้จับเนาะเพิ่นน่ะไปจับเบิดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยได้
ค่ะ
มาครบล่างน่ะ
อืม ค่ะ
เออเพิ่นบอกแม่น่ะ จ้า
ค่ะ
ค่ะอ่า
จ้าแม่นิดเอาพร้อมเด้อค่ะเด้
บนบนจ้าจ้า
อบนค่ะ
ค่ะ บนนี่วิ่ง9กับ7
บนวิ่ง9กับ7ค่ะ
อ่า อันมาครบแม่บัดนี้มาครบ034
0 3 4
57
5 7
89
8 9ค่ะ
หลักร้อยแม่678
หลักร้อย6 7 8ค่ะ
678จ้า แล้วก็จับคู่
ค่ะ
37 47
3 7 4 7 ค่ะ
37 47 39 49
3 9 4 9ค่ะ
34 79
3 4 7 9 ค่ะ
79 ค่ะ อันสามตัวนี่แม่849
8 4 9ค่ะ
647
6 4 7ค่ะ
749
749ค่ะ
แม่วงกลมให้ที่สองตัวดี47กับ49
47แล้วก็49ค่ะ
ส่วนสามตัวนี้แม่ก็วงให้ที่849
ค่ะ
กับ647
ค่ะ
อัน คันจังใดอะอันไอ้ผู้แรกโค้งสุดท้ายแล้วแม่มีให้อีกรอบนึง
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนล่างบัดนี้
ค่ะ
ล่างแม่วิ่ง6กับ0
ล่างวิ่ง6กับ0ค่ะ
ค่ะมาครบล่าง012
มาครบล่าง012
689
689ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
06
06
09
09ค่ะ
26
26
29
29ค่ะ
69
69ค่ะ
จ้ะแม่กันไว้16กับ19
กัน16 กับ19ค่ะ
ค่ะ แม่สิวงไปให้ที่06กับ09
06กับ09ค่ะ
ถ้าบ่มักบ่ชอบคือแม่ก็จับได้มาครบนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
จ้า เพราะว่ามาครบให้ระวังมาครบนะมา ทุกงวดเด้มาครบนะ
มาครบนี่มาดีอีหลีเนาะแม่นิด
จ้ามาจ้าแต่ว่าแม่จับบ่ถูกซื่อๆงวดที่ผ่านมาแม่เพิ่นว่าไปอยู่บนผู้12น่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> ลงอยู่ล่าง
อืม
แต่ว่า36นี่อยู่มาครบอะมีเนาะมีอยู่ใน 36น่ะมาครบจ้ะ
มีค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไปเข้าเบิ้ลคันเข้าเบิ้ลน่ะ3336เลยได้อยู่2โตคันเข้าเบิ้ลน่ะถ้าบ่เข้าเบิ้ลมันสิมา3โตมาครบอ่ะ
จ้า อืมค่ะแม่นิด
ค่ะ ค่ะ
จ้า
จังใดคะโค้งสุดท้ายเด้อแม่สิเน้นย้ำให้อีกเทื่อนึง
ได้ค่ะแม่นิด
ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้าจ้าเอามื้อนี้ก็ขอบคุณแม่นิดหลายๆนะคะ
อัน ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้าแม่นิดโชคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะโชคดีเช่นกันจ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าค่ะ
พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะแนวทางต่องวดนะคะจากแม่มีนบุรีนะคะพี่น้องคะแม่มีนบุรีมื้อนี้คุณแม่มาให้ชุดเต็มซะก่อนนะคะใกล้ๆมือคุณแม่เราสิ มาตัด หน่อยลงกว่านี้นะคะพี่น้องคะเอาชุดบนนะคะบนวิ่ง9กับ7พี่น้องคะบนวิ่ง9กับ7มาครบบนค่ะ0 3 4 5 7 8 9นะคะ หลักร้อยนะคะมี6 7 8นะคะพี่น้องคะบัดนี้จับคู่นะคะมี 8 4 9 6 4 7 7 4 9 3 7 4 7 3 9 4 9 3 4 แล้วก็79 ชุดบนเนี่ยนะคะ คุณแม่มีนบุรีเล่าเน้นวงกลมอยู่ที่ 8 4 9 6 4 7 4 7 กับ 49 นะคะ พี่น้องคะอันนี้ชุดบนนะคะบันนี้ล่างค่ะพี่น้องล่างวิ่ง 6 กับ 0 ค่ะ มาครบล่างมี 0 1 2 6 8 9 ค่ะ จับคู่นะคะมี 06 09 26 29 69 ตัวกัน 16 แล้วกัน 19 นะคะ คุณแม่เล่าวงกลมอยู่ที่ 06 กับ 09 อันนี้เป็นชุดล่างนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มักที่คุณแม่มีนบุรีเราจับคู่ให้พี่น้อง ให้เบิ่งนี่มาครบบนมาครบล่าง พี่น้องจับคู่เองก็ได้นะคะ พี่น้องคะจับเอาเองก็ได้มักตัวใดนะคะ เอาไปจับวินใส่กันเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากแม่มีนบุรีนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของคุณแม่มีนบุรีนะคะ อย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบ2ใบนะคะหาเทียมีโชคมีลาภได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่คนต่อไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ ของคุณแม่มีนบุรีค่ะก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณแนวทางมื้อนี้ค่ะ จากแม่มีนบุรีนะคะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาด ทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่มีนบุรีค่ะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ